ทุกคนครับ หลังจากที่ผมเล่นเกม Friday Night Funkin' มาแล้วสักพักหนึ่งทำให้ผมเพิ่งมารู้ว่า เอ๊ะ Friday Night Funkin' เนี่ย เอกลักษณ์ที่แท้จริง อาจจะไม่ได้หมายความว่าตรงเสียงและปุ่มกดเสมอไป มันอาจจะมีอะไรที่ซ่อนอยู่ ยิ่งไปกว่านั้นก็ได้ เราจะไปดูกันว่าเกม Friday Night Funkin' เนี่ย มันจี้จุด มันย้ำจุดอะไร ให้เหล่าผู้เล่นได้เห็นกันบ้าง และสุดท้ายนี้เกม Friday Night Funkin' เป็นเกมที่เหมาะสำหรับเด็กหรือไม่ ไปดูกันเลยดีกว่า อันดับแรก เรื่องไข่ของ Boyfriend ใช่ครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับ ไข่ของ Boyfriend ตัวเกมมันจะย้ำกับไข่ Boyfriend อะไรกันนักกันหนา ไปดูตอนที่ฉากแพ้ game over ตัวเราจะเป็นโครงกระดูกใช่ไหมครับ ตามปกติแล้วเนี่ย เกมที่แสดงออกมาถึงลักษณะของรูปโครงสร้างของโครงกระดูกของมนุษย์เนี่ย มันจะไม่มีจุดที่มันย้ำหรือให้เห็นรูปร่างตรงจุดที่เป็นไข่ครับ เพราะว่ามันจะเซ็นเซอร์เอาไว้ แต่ในว่าเป็นกระดูกทั้งตัวเนี่ย มันก็ดูผิวเผินโดยที่ไม่มีปัญหา แต่จะสังเกตเห็นจุดฟ้าฟ้ากลมๆ แถวแถวบริเวณด้านล่างครับ เป็นจุดของไข่ของ Boyfriend ครับทุกคน เป็นสีฟ้าๆเลยนะ เป็นการย้ำว่า เฮ้ย ให้ทุกคนโฟกัสมาดูตรงนี้สิ ดูตรงกลางเป้านี้สิ อาจจะคิดว่าผมพูดเกินไป ไปดูจุดย้ำเรื่องไข่จุดที่ สอง กันเลยดีกว่า ตรงจุดของเซนไปครับทุกคน ในรอบที่เราสามารถเอาชนะเซนไปในรอบแรกได้เนี่ย เซนไปจะทำท่าเบรน่าโกรธจัด แล้วก็พูดประโยคนี้ขึ้นมาครับว่า รอบนี้เนี่ย ฉันจะฉีกไข่ของแกออกมาเป็นชิ้นๆ เอาแค่เฉพาะส่วนนี้ก่อนนะครับ แสดงให้เห็นว่าตัวเกมเนี่ยพยายามจะให้ผู้เล่นเนี่ยโฟกัสถึงไข่ของ Boyfriend อีกครั้งหนึ่ง แล้วครั้งนี้เนี่ยยังไม่จบอีกนะยังมีการย้ำไข่ของ Boyfriend ครั้งที่ สาม ครับ อ่าตรงไหนกันให้ทุกคนเนี่ยย้อนกลับไปฟังเพลงครับ เพลงที่ชื่อว่า Fresh ของ Cowboy Spike คนที่แต่งเพลง Friday Night Funkin' นั่นแหละอ่ะชื่อเพลง Fresh นี่คุ้นๆไหมมันเป็นหนึ่งในเพลงที่อยู่ในด่านพ่อตาครับทุกคน แต่ Fresh เนี่ยไม่ได้ Fresh ธรรมดานะ เป็น Fresh เวอร์ชัน Boyfriend Remix ซึ่งรอบนี้เราจะได้ยินเสียงคนร้องด้วย ซึ่งปกติเกม Friday Night Funkin' เนี่ยเราจะไม่ได้เสียงคนร้องนะ นอกเหนือจาก Lemon Demon เนี่ยเป็นตัวที่เกมเนี่ยยกเว้นไว้เป็นตัวละครตัวเดียวในเจ็ด week แรกแบบฟรีนะครับทุกคน เป็นตัวเดียวที่เหลือเราไม่เป็นภาษาคนหมดสักตัว มันย้ำไข่ Boyfriend ยังไงเหรอ ขอให้ทุกคนเนี่ยไปดูประโยคที่มันจะมีคำร้องนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังด้วย จะมีคำร้องที่พูดว่า Hold my blue nuts as I battle for the taking
Hold my blue nuts as I battle for the taking.
เห็นประโยคที่เขาพยายามย้ำไหมครับทุกคน Hold my blue nut กำไข่สีฟ้าของฉันไว้คำว่า hold my blue nut เนี่ยมันเป็นการเล่นคำทุกคนมันเป็นคำแสลงมาจากคำว่า hold my beer อารมณ์ประมาณว่าเมื่อมีการพูดคำว่า hold my beer ขึ้นมาเนี่ย คนพูดพยายามจะโชว์เท่ โชว์เหนือ ในมีมอะไรก็ตามเนี่ยจะมีคนพูดคำว่า hold my beer เสมอ hold my beer ปุ๊บ แบบว่าหลบไปคนเทพจะมาขอโชว์สเต็ปเทพ แต่ว่าประโยคที่เขามาใช้ในท่อนแรปเนี่ย มันเอาคำว่า hold my beer ออก และแก้ไปคำว่า hold my blue nut แทน เพื่อย้ำแสดงสัญลักษณ์ว่าไข่ของ Boyfriend เนี่ยเป็นสีฟ้านะ แต่ว่าฉันเนี่ยจะแรปเทพให้ดูว่าความเทพที่แท้จริงเป็นยังไง Boyfriend เนี่ยเป็นคนที่แรปเก่งมาก ในโลกเนี่ยไม่มีใครสามารถสู้ Boyfriend ได้หรอก Boyfriend คือระดับพระเจ้า กับอีกคำหนึ่งคำว่า Even my ball are blue แม้ว่าไข่ของผมจะเป็นสีฟ้า
Even though my balls are blue.
ก็เป็นการย้ำให้ชัดว่าไข่ของ Boyfriend เนี่ยมีสีฟ้านะครับทุกคน โอ้โห อย่างปั่นเลยเนื้อหาของเพลงโดยรวมเนี่ย ก็จะพูดถึงว่า Boyfriend เนี่ยจะแรปสู้กับอุปสรรคต่างๆ ที่ขัดขวางไม่ให้ Boyfriend กับ Girlfriend ได้มาเจอกัน ก็จะเป็นใครไม่ได้ ก็คือพ่อตา Daddy Dearest นั่นแหละ พ่อตาเนี่ยเป็นปีศาจด้วยนะ แต่ว่าเป็นปีศาจที่ร้องเนี่ยโคตรจะเก่งโคตรจะเทพเสียงออกมาเนี่ยระดับพระเจ้า แต่ว่า Boyfriend เองอ่ะก็ไม่กลัวหรอกนะ ถึง Boyfriend จะเป็นคนธรรมดาเนี่ย แต่จะแสดงให้ทุกคนได้เห็นเลยว่า ความเทพของการแรปอ่ะมันคือยังไงกันแน่ โอ้โห โคตรจะเด็ดเลยครับทุกคน ซึ่งถ้าไปฟังเนี่ยหัวโยกเลยนะ มันมาก แต่ว่าเพลงเนี่ยจะไม่เอาไปใส่ในเกมนะครับ ก็น่าเสียดายเหมือนกันนะ เอาล่ะ เอกลักษณ์กันต่อมา ต้องพูดถึงว่าการที่เราจะเล่นเกม Friday Night Funkin' ได้เนี่ย เราก็ต้องเข้าใจถึงแนวเกมของ Newgrounds ก่อน อย่าลืมนะครับว่าเกม Friday Night Funkin' เนี่ยเป็นเกมจากค่าย Newgrounds ซึ่งค่าย Newgrounds เนี่ยเขาจะออกเกมแนวเนี่ยประมาณเถื่อน โหด เลือดสาด หรือว่าจิตนิดๆ อ่ะ สังเกตได้จากไหนล่ะ ก็ไปดูเกมแฟลตอะช่วงเกมยุคทอง ซึ่งผมก็ไปไล่ดูมาระยะเวลาประมาณปี สองพัน ต้นๆ ถึงประมาณ สองพันสิบ ครับ ช่วงระยะเวลานี้ถือว่าเป็นช่วงเวลารุ่งเรืองที่สุดของเกมแฟลชแนวเกมทั้งหมดที่ดังๆ ก็คือจะออกแนวโทนนี้ทั้งหมดเลยครับทุกคน ไม่เลือดสาดเถื่อนก็จะมาแนวปั่นๆ จิตนิดๆ ซึ่ง creator ที่เคยทำแนวแอนิเมชันหรือทำเกมเนี่ยเขาก็ไปทำแนว YouTube ด้วยนะ ผมก็จะขึ้นตัวอย่างมาให้ก็อาจจะเคยเห็นกันบ้างแล้ว ก็จะเป็นแนวปั่นๆเถื่อนๆอย่างนี้แหละ เป็นสไตล์ของคนที่ทำงานใน Newgrounds ครับ ซึ่งเราจะสังเกตความเป็น Newgrounds จาก Friday Night ก็คือฉาก Lemon Demon นั่นแหละ เป็นตัวละครตัวเดียวที่ร้องเป็นภาษาคน ยังไม่พอยังเป็นเนื้อเพลงที่มีความหลอนเถื่อน เพราะว่าคำบรรยายของมันเนี่ยมันเป็นคำบรรยายที่ว่าฉันจะกิน boyfriend และ girlfriend นะ ฉันจะทำเป็นซุปเนื้ออะไรที่โหดร้ายมากครับทุกคน เพราะว่าเกมปกติเนี่ยเกมกดจังหวะมันจะมีทำนองแบบว่าแรปหัวโยก เศร้า สนุกสนาน จะไม่มีการร้องที่แสดงให้คนฟังรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้นี่มันมีความโรคจิต มันมีความบ้าเลือดกระหายเลือด เกมกดจังหวะไม่มีนะครับ Friday Night Funkin' เนี่ยเป็นเกมแรกที่มีเราจะได้แรปคู่ต่อสู้ที่มีความโรคจิตอย่าง Lemon Demon อ่าเป็นเอกลักษณ์ที่สองนะครับทุกคน ต่อมาเอกลักษณ์สุดท้ายที่ทำให้ผมเห็นว่าเกมนี้เนี่ยได้เดินตามแนวของ Newgrounds อย่างแท้จริงก็คือใน week ที่ เจ็ด ทุกคนจำได้ไหม Tank Man อะ Tank Man ที่ผมมาเล่นมุกตลก แล้วก็มีปิโก้มาควงปืน นั่นหมายความว่ามุกตลกที่ Tank Man เล่นมันมีความเป็นมุกตลกเสียดสีแบบผู้ใหญ่ครับ <laughs> ซึ่งท่านเด็กเล่นผ่านๆเนี่ยจะไม่เข้าใจ ก็แสดงให้เห็นว่า เอ้ย เกมนี้เนี่ยมันมีมุกตลกที่มีความเป็นผู้ใหญ่ มันมีความหลอน มันมีความเถื่อน มันมีความปั่น ทำให้คนใน community เนี่ยมีการพูดคุยแบบจริงๆ จังๆ เลยนะทุกคน ว่าเกม Friday Night Funkin' เนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ย เนื้อหามันเป็นอย่างเงี้ย มันมีการย้ำ มันมีการทำให้คนสังเกตเห็นในจุดที่มันดูรู้สึกว่ามันเหมือนไปในทางแนวผู้ใหญ่มากขึ้น แต่ก็ไม่ถึงขั้น สิบแปด บวกแบบ เอ็น เอส เอฟ ดับเบิลยู นะครับทุกคน สุดท้ายนี้เนี่ยเกม Friday Night Funkin' เนี่ยมันเหมาะสำหรับเด็กจริงหรือเปล่า อ่า น่าสนใจไหม ผมไม่รู้หรอกว่าเกม Friday Night Funkin' น่ะมันจะเหมาะสำหรับเด็กหรือเปล่า ในทางด้านเนื้อหา แต่ว่าสำหรับตัวผมเองเนี่ย ผมเล่นแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่า เออ เกมมันสนุกแล้วก็ปั่นดีนะ เพราะว่าถ้าเล่นเกม Newgrounds มาเยอะๆเนี่ยจะรู้ว่า อ๋อ มันจะดำเนินทางแนวแบบนี้แหละครับทุกคนเถื่อนๆปั่นๆแบบนี้แหละ ก็จบกันไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับเอกลักษณ์ของ Friday Night Funkin' ที่แท้จริง ผมก็ไม่ได้ทำคลิปมาพูดแบบว่าวิเคราะห์อะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ และต่อจากนี้ผมก็จะมีการ cast เกมอื่น หรือทำคอนเทนต์อื่นๆนะครับ ก็ขอให้รอดูกันต่อไป ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าจะทำเกมอะไรนะ ผมขอคิดดูก่อน ขอบคุณทุกคนที่มาไลค์แชร์ sub เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย